สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะดวงของชาวลัคนาเมษนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงสำหรับชาวลัคนาเมษหรือผู้ที่ทราบทั้งวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็เวลาเกิดที่เกิดด้วยเนี่ยนะคะนำมาผูกดวงกันนะคะแล้วมีลัคนาราศีเมษนะคะส่วนคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยลัคนาเมษหรือเปล่านะคะหรือว่ารู้แต่ช่วงวันเดือนปีเกิดนะคะไม่รู้เวลาเกิดที่แท้จริงนะคะอาจจะรอไปฟังอีกคลิปนึงนะคะซึ่งเป็นคลิปคลิปสำหรับชาวราศีเมษโดยตรงได้นะคะชาวราศีเมษที่ว่าก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะจะฟังคลิปนี้ด้วยแล้วก็รอไปฟังคลิปไพ่อีกคลิปนึงนะก็ก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาเมษนะคะดวงของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ เริ่มกันที่ดาวประจำตัวของคุณก่อนนะคะดาวประจำตัวของคุณนะคะคือดาวอังคารนะคะดาวอังคารนะคะตนุอรินะคะเสร็จแล้วก็จังหวะที่สามก็ไปพันธุนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงเดือนสิงหาคมชาวลัคนาเมษสงสัยว่าเราอาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวบ้างนะคะมันจะเป็นเดือนที่คุณเหมือนจะจะมีความบู๊มีความ action มีความอยากจะต่อตู้ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆอยากจะ fight เนี่ยนะคะค่อนข้างสูงนะคะเดือนนี้คุณจะเรียกว่าใช้ทั้งกำลังนะคือกำลังตัวเองด้วยกำลังปากด้วยนะคะกำลังความคิดด้วยเนี่ยนะคะในเรื่องของการลงไปจัดการปัญหานะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาได้เลยด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนอกจากจะนอกจากไปจะไปสถิตภพอริแล้วนะคะก็ยังเล็งนะคะกับดาวเสาร์นะคะที่จรถอยหลังอยู่ในราศีเมษด้วยนะคะ คู่ดาวอังคารเสาร์นะคะมันมักจะทำให้เกิดเรื่องเรื่องที่แรงๆเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทะเลาะกันด้วยวาจานะหรือมีการส่งข้อความนะคะหรือว่ามีการปะทะกันทางความคิดปะทะกันทางจุดยืนอะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ และเรื่องนี้นะคะอาจจะกินเวลาถึงเกือบเกือบสองเดือนด้วยกันนะคะเพราะว่าดาวอังคารนะคะสถิตอยู่ในราศีกันนะคะจนกระทั่งถึงประมาณกลางๆเดือนกันยายนกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะชาวลัคนาเมษคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆเอาไว้หน่อยนะคะคู่ดาวอังคารเสาร์เนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องความรุนแรงแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะก่อนขับรถขับราไปไหนมาไหนนะคะมีสตินิดนึงนะหรือว่าช่วงนี้ถ้าอากาศไม่ค่อยดีนะคะฝนตกหนักๆแรงๆถ้าจอดได้ก็จอดก่อนเนาะ อย่าลืมเอายานพาหนะต่างๆนะคะไปเข้าศูนย์เช็คอาการเช็คเบรกเช็คช่วงล่างนะคะเหล่านี้เอาไว้ให้ให้ให้รอบคอบด้วยก็แล้วกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวเสาร์เองเนี่ยเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของคุณใช่ไหมการงานเข้าวินาศแบบนี้นะคะ ในช่วง สองสาม ปีนี้นะคะ ทั้ง หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ อย่างที่เคยพยากรณ์ไปก็คือ ชาวลัคนาเมษนะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีที่ไปนะคะ อย่าเพิ่งอินดี้ลาออกจากงานนะคะ พยายามเกาะเกาะงานของตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะออกมาแล้วคุณอาจจะตกงานนานเลยก็ได้นะคะ และถ้าหากว่าคุณจะมาลาออกนะทำตัวแบบนะอินดี้ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ เข้ามาอีกนะคะ เช่นเรื่องสุขภาพไหมอะไรไหม พอคุณจะมีรายจ่ายปรากฏว่าคุณตกงานคุณไม่มีเงินจะจ่ายอะไรอย่างนี้ได้นะคะอ่ะอดทนไว้นะคะ ต่อมานะคะ นอกจากดาวตัวตนของคุณนะคะ ที่เป็นดาวอังคารแล้วดาวอังคารเองนะคะ ก็ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเนี่ยนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาเมษคุณต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ ในช่วงประมาณ สี่สิบห้าสิบ วันนี้เนาะก็คือเดือนสิงหาคมทั้งเดือนนะคะ แล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ประมาณครึ่งเดือนแรกนะคะ เพราะว่าดาวอังคารก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีกันนี้เหมือนเดิมนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ จะกลายมาเป็นปัญหาของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะรบกวนการเงินหรือทำให้เราไปรบกวนเรื่องของคนภายในบ้านได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการต้องจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินเก่าๆมรดกเก่าๆเข้ามาให้คุณจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะคะหรือบางคนอาจจะต้องไปรื้อๆหาเอกสารเก่าเอ๊ะประกันเก่าของของคุณพ่อคุณแม่กรมธรรม์เดิมอยู่ไหนเอกสารสำคัญต่างๆอยู่ไหนอะไรพวกนี้นะคะ ระวังอย่าไป อย่าไปทะเลาะคนอื่นนะคะ เวลาดาวเสาร์ดาวแรงๆอย่างเงี้ยนะคะ มันมาเล็งดาวอังคารเนี่ยนะคะ คุณจะหัวแข็งมากกว่าปกตินะคะ อีโก้สูงอะไรสูงด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้ต่อมานะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการเงินเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ คุณมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ก็มาหลายเดือนแล้วล่ะนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้ไปอีก สามสี่ ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวเมษคะ เรื่องของการเงินคุณจะมีคุณจะคุณยังคงอยู่ในภาวะที่พลิกผันค่อนข้างสูงนะคะช่วงจังหวะไหนที่ได้ก็ได้มาเยอะ ช่วงจังหวะไหนที่เสียก็อาจจะเสียเยอะด้วยเช่นกันนะคะ พยายามเกาะเกาะงานประจำเอาไว้ก่อนนะคะ ถึงเราถ้าสมมติว่าคุณไปลงทุนอะไรแล้วก็อาจจะแบบเนออาจจะมีหรือว่าอาจจะมีอาชีพที่สองที่สามเนี่ยนะคะ ถึงมันจะแปรปรวนไม่แบบเออเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้คุณมีรายได้จากงานประจำเอาไว้นะคะ อันนี้จะจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้นะและเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วงระยะเดือนสิงหาคมนี้นะคะ กระดุมพระสหัสชาพันธุนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องของการเข้าสังคมนะคะ หมดไปกับภาษีสังคมนะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ บางทีเพื่อนสาวเราก็ชวนช้อปปิ้งนะคะ ชวนกินชวนเที่ยวนะคะ บางคนก็อาจจะมีทริปเที่ยวสั้นๆนะคะ กับเพื่อนหรือกับคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ อ่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการเอาเงินมารวมกันในกองกลางกับกับพี่กับน้องกับญาติญาติเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างกันภายในบ้านนะคะหรือว่ามีการคล้ายๆเอาเงินมากองลงกันเพื่อกู้ซื้อบ้านนะคะหรือว่าคนนั้นเอาเอาเงินเอาชื่อเสียงเอาแบบเครดิตมาค้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ออกรถได้แบบนี้ก็มีได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณเนี่ยมันไปกุมดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเกตด้วยนะคะระวังอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเสียเงินบางสิ่งบางอย่างแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันได้นะคะ ดาวเกตดาวการเงินขออภัยนะคะดาวดาวศุกร์กุมดาวเกตนะคะอาจจะทำให้การเงินผันผวนนะคะเป็นอีกดาวหนึ่งที่อาจจะทำให้เดือนเดือนสิงหาคมนี้คุณ บางทีคุณจะงงๆเรื่องตัวเลขนะคะเอ๊ะฉันใช้จ่ายไปเท่าไหร่เอ๊ะเงินเข้ามาเท่าไหร่กันแน่บัญชีของคุณจะค่อนข้างวุ่นวายนะคะอ่าประมาณนี้หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะบางคนอาจจะต้องแบบมีการมีการแลกเปลี่ยนเงินตราไหมนะคะหรือว่าแบบเออเราจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศเนาะต้องไปแลกเงินต่างชาติอะไรประมาณนี้แล้วบางคนนะคะอาจจะมีรายได้เรื่องของเงินนะคะบางอย่างเนี่ยที่มันจะเข้ามาจากต่างประเทศได้ด้วยนะคะเนี่ยเงินทองจะหมดไปกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยนะคะเขาก็เป็นดาว ที่มาจากภพสุภะด้วยเช่นกันนะคะสุภะแปลว่าทางไกลนะคะหรือว่าบางคนจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อนะคะได้ด้วยนะอ่าแต่ว่าช่วง ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะเพื่อนฝูงคุณจะค่อนข้างวุ่นวายนะคะเพื่อนฝูงค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เอ่อวุ่นวายเรื่องอะไรวุ่นวายเรื่องอะไรวุ่นวายในเรื่องของความรักบางคนนะคะอาจจะมีแบบเพื่อนๆเรานะคะนะที่เข้ามาเข้ามาส่งเสริมก็ได้หรือว่าเขาเข้ามาทำให้แบบคุณกับแฟนกับคู่เนี่ยนะคะมีอุปสรรคมีปัญหากันมีเรื่องทะเลาะกันก็ได้เช่นกันนะคะอ่าคุณน่าจะมีเรื่องของกับคนที่เข้ามาในสังคมของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ อ่าโอเคประมาณนี้ต่อกันที่ภพพันธุนะคะภพพันธุเนี่ยนะคะเดี๋ยว เอ่อในช่วงเอ่อ ตอนนี้นะคะจนกระทั่งถึงประมาณกลางๆเดือนสิงหาคมเนี่ยเขามีดาวอาทิตย์สถิตอยู่นะคะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะปุตตะ พันธุนะคะดังนั้นนะคะเด็กๆหรือลูกหลานบริวารไม่ค่อยไปไหนหรอกส่วนใหญ่ก็อยู่แต่กับบ้านนะคะหรืออีกอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะลูกหลานบริวารคุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในบ้านก็ได้นะคะบาง ถ้าหากว่าลูกๆหลานๆใครนี่เริ่มขับรถแล้วอะไรแล้วก็ระวังนิดนึงอย่าให้อย่าปล่อยน้องออกไปข้างนอกมากนักนะคะระวังจะมีอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องเดือดร้อนที่พาเข้ามาในครอบครัวได้นะคะ ช่วงประมาณสักหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ยนะคะเขาจะโคจรเข้ามาในภพพันธุนะคะดังนั้นความแปลก็คือคุณอาจจะมีรายจ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหา เรื่องของคนในครอบครัวนะคะเป็นการจ่ายเพื่อแก้ปัญหานะคะคนในบ้านก็ได้หรือว่าบริวารในบ้านคุณก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีรายจ่ายในลักษณะของการที่คุณอาจจะซื้อของสวยๆงามๆเข้าบ้านนะคะะเครื่องกรองน้ำใหม่ไหมเนาะหรือว่าอาจจะเป็นโซฟาใหม่อะไรใหม่นะคะเนี่ยเงินคุณจะถมอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะเท่าที่เห็นนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะภพปุตตะไปแล้วปุตตะเป็นดาวอาทิตย์นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ด้วยนะคะ มีของใหม่ๆอะไรบางอย่างเข้าบ้านนี่แหละนะคะเด็กๆลูกหลานบริวารติดบ้านนะคะแต่ว่าถ้าจังหวะไหนเขาจะขับรถออกไปข้างนอกคุณก็ต้องดูแลเรื่องของเรื่องของความคล่องแคล่วเรื่องของระบบรถเรื่องของอะไรต่างๆนะคะสอนเขาดีๆนิดนึงให้เขาใจเย็นๆในการขับรถหน่อยนะคะ ต่อมาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะภพปุตตะนะคะของคุณจะมีดาวอาทิตย์นะคะจรเข้ามานะคะสถิตเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาจรเข้ามาเป็นเกษตรก็จริงนะคะแต่ว่าในฝั่งตรงกันข้ามที่ราศีกุมเนี่ยเขามีดาวราหูมาลอยอยู่นะคะดังนั้นน่ะสิ่งที่คุณจะต้องแบบดูแลเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารในบ้านเอาไว้มากๆหน่อยก็คือระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะแล้วก็ระวังเด็กๆเรานะคะอาจจะไปโดนแบบโดนคนหลอกไหมโดนหลอกกินอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเขามีฟงมีแฟนก็ดูแลเขานิดนึงนะคะถ้าช่วงนี้เราดูดูเขาหรือว่าเขามาเล่าให้เราฟังว่าเออเขากำลังคุยกับคนนั้นคนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องเตือนเตือนเขาไว้นิดนึงว่าเออรู้จักตัวจริงกันและกันก่อนเนาะอย่าให้เขามายุ่งเรื่องเงินเรื่องทองเราอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่าอาทิตย์เล็งราหูมันเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกปิดบังถูกหลอกลวงแบบนี้นะคะก็จะกินเวลาตั้งแต่ประมาณประมาณกลางกลางเดือนสิงหาคมถึงถึงกลางเดือนกันยายนนะคะ ต่อมานะคะในภพอรินะคะเรื่องของอุปสรรคเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะคุณมีดาวประจำตัวของคุณน่ะมาลอยอยู่แล้วนะคะก็คือดาวอังคารนะ ดังนั้นต้องต้องเตือนชาวลัคนากันเอาไว้เลยนะคะว่าปัญหานะมันวิ่งเข้าหาจริงๆและส่วนหนึ่งบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณวิ่งเข้าหาปัญหาเองด้วยด้วยนะคะดาวอังคารประมาณนี้นะคะเอ่อหัวร้อนปากไว นะคะพร้อมไฟพร้อมสู้มากๆนะคะเราเออพยายามแบบมีสตินิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบอ่ะบาดเจ็บหรือเลือดตกยางออกเพราะว่าเราเองนะหาเรื่องใส่ตัวได้เช่นกันนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะคุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะเมื่อกี้มีเกริ่นไปเล็กน้อยแล้วนะคะเครื่องความรักของคุณดาวเจ้าเรือนความรักของคุณคือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมจะสถิตนะคะอยู่ใน ภพสหัชชะนะคะ ปัตตนิสหัชชะนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ใครที่โสดๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณเข้าสังคมนะ ไปเที่ยวนะคะ กับเพื่อนฝูงไปนั่นมานี่บ่อยๆ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเจอคนน่าสนใจแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้ แล้วมีโอกาสว่าอาจจะเป็นเป็นคนไกลหรือว่าเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะนะแฟนอาจจะค่อนข้างติดเพื่อนติดสังคมมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ระวังบรรยากาศความรักมันจะดูวุ่นวายนะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะดูวุ่นวายไปด้วยนะคะ แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมไปแล้วนะคะ ดาวความรักสถิตเข้าอยู่ภพพันธุนะคะ คนโสดถ้าคุณยังหาแฟนในช่วงต้นเดือนไม่ได้นะ ช่วงปลายเดือนก็อยู่กับครอบครัวไป คุณก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆ เขาอาจจะรู้จักครอบครัวคุณไหม หรือว่าคนในครอบครัวคุณแนะนำให้รู้จักเนี่ยนะคะ แล้วก็เลยได้คบหากันนะคะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะคะ ก็ดาวก็จะสถิตอยู่ในภพพันธุใช่ไหมอาจารย์มองว่าจากก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนที่เขาติดเพื่อนติดสังคมอะไรเงี้ย เขาก็น่าจะอยู่บ้านอย่างแฮปปี้อย่างสงบมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่นักนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ดาวเจ้าเรือนนะคะ ก็คือดาวอังคารนะคะ แล้วก็สถิตอยู่ในภพอรินะคะ มรณะเป็นอรินะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆ เพราะว่า มุมดาวแบบนี้คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายได้นะคะ หรือว่าใครที่อ่ะอยู่ในช่วงของการกำลังจะซื้อหรือต่อประกันประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพอะไรใดๆนะ คุณจะเสียคุณจะใช้เวลาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ซื้อไปเลยก็ก็ถือเป็นการแก้ดวงไปด้วยในตัวนะคะ ดาวศุภะนะคะ เรื่องของการเดินทางไกลนะคะ หรือเรื่องของการเรียนต่อนะ สถิตอยู่ในภพสหัชชะนะคะ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะคะ การไปเรียนต่อนะคะ ไปต่างประเทศอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ดาวศุภะยังกุมดาวศุกร์ด้วยดังนั้นเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของการใช้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน การเดินทางก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ต่อมาเรื่องของการงานนะคะ เคยเกริ่นไปนิดนึงแล้วนะคะ การงานของคุณยังตกภพวินาศอยู่นะคะ จนกระทั่งถึงปี เจ็ดสิบ กันเลยนะคะ อย่างที่บอกอย่าให้ตกงานนะอ่าอย่าให้ตกงานนะคะ เราก็พยายามประคับประคองงานประจำของตัวเองไป อยากจะเริ่มต้นงานที่งานที่สองที่สามนะคะ หรือจ็อบนอกอะไรอื่นๆเริ่มได้ แต่อย่าทิ้งงานประจำนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยนะคะ เป็นดาวเสาร์ใช่ไหมเขาเดินถอยหลังนะคะ ดังนั้นเรื่องของปริมาณงานอะไรต่างๆ อาจจะลดน้อยลงเนาะก็อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับสำหรับชาวฟรีแลนซ์สำหรับเจ้าของกิจการนะคะ งานน้อยลงลูกค้าไม่ยอมตัดสินใจ นะคะส่งงานไปอะไรไปก็บอกเอาไว้ก่อนรอไว้ก่อนโฮไว้ก่อนอยู่แบบนี้นะคะแต่สำหรับพนักงานประจำนะก็อาจจะแบบยิ้มยิ้มได้นิดนึงมั้งตรงที่เหมือนปริมาณงานมันอาจจะอาจจะลดลงนะแต่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยตรงที่แบบบางทีเราส่งส่งผลงานอะไรขึ้นไปแล้วส่งไปให้นายนายไม่เซ็นนายไม่เอางานนายเลื่อนอะไรประมาณนี้คุณก็จะรู้สึกได้ว่างานคุณน่ะมันกองแล้วมันก็ค้างอยู่ที่คุณน่ะนะคะค่อนข้างเยอะนะคะจะมีเรื่องของการต้องตัดสินใจใหม่คิดใหม่อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ โชคลาภนะคะคุณมีดาวราหูเนี่ยนะคะโคจรมาสถิตอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้จนกระทั่งถึงยันนู่นเลยสิ้นปีหกเก้านะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษขออภัยค่ะชาวลัคนาเมษนะคะคุณมีโชคลาภของคุณอยู่เรื่อยๆมาเนืองๆเลยนะคะใครที่ไม่ค่อยชอบซื้อชอบเสี่ยงสักเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์กำลังแนะนำว่าสองปีนี้นะคะคุณซื้อคุณเปิดประตูประตูดวงของตัวเองเอาไว้บ้างนะคะก็น่าจะดีนะคะจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามาแบบบ่อยๆนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาเมษในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย